สวัสดีครับนักเรียนตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูในส่วนของตัวอย่างนะครับ การเขียนคำสั่งแสดงผลข้อความนะครับ ชื่อคำสั่งก็คือคำสั่ง printf นะครับ เมื่อนักเรียนเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ก็เขียนนะครับ โครงสร้างของโปรแกรมภาษา C นะครับ รูปแบบนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับ โครงสร้างของโปรแกรมภาษา C นะครับ ทีนี้คำสั่งแสดงผลข้อความนะครับ ก็คือคำสั่ง printf นะครับ รูปแบบของคำสั่ง printf นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ printf นะครับ แล้วก็ในวงเล็บนะครับ เครื่องหมาย double quote นะครับ เครื่องหมาย semicolon นะครับ เพื่อเป็นการบอกว่าจบคำสั่งแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าครูต้องการให้แสดงคำว่าเทพศิรินทร์ทางหน้าจอนะครับ ครูก็จะเขียน เทพศิรินทร์ สคูลนะครับ คำสั่ง printf นะครับ ก็จะแสดงผลข้อความนะครับ ที่อยู่ในเครื่องหมาย double quote คู่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย ก่อนจะรันโปรแกรมนะครับ ขอให้เราเซฟนะครับ เซฟนะครับ ไฟล์ก่อนนะครับ วิธีการรันโปรแกรมนะครับ ไปที่เมนู execute นะครับ เลือก compile and run นะครับ หรือว่ากด F11 ก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นว่า คำว่าเทพศิรินสคูลนะครับ ก็จะถูกปริ้นออกมาทางหน้าจอนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการเขียนคำสั่งต่อไปนะครับ เราอาจจะใช้ backslash n นะครับ เป็นการบอกว่าให้เว้นบรรทัดนะครับ แล้วแสดงชื่อนะครับ ครูบอกว่า ให้แสดงชื่อครูนะครับ ในบรรทัดที่2นะครับ แล้วรันโปรแกรมใหม่โดยการกด F11 ได้เห็นไหมครับคำว่า Aek Settawoot โมรานินนะครับ ชื่อครูก็จะปริ้นออกมาในบรรทัดที่2นะครับ หรือบางคนนะครับอาจจะไม่เขียนแบบนี้นะครับ อาจจะใช้ คำสั่งแสดงผลข้อความนะครับ หรือว่า printf เนี่ยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ว่า นักเรียนลองพิจารณาดูนะครับ การเขียนคำสั่งเดิม หลายครั้งเนี่ยนะครับจำเป็นหรือไม่นะครับ ในเมื่อผลลัพธ์ออกมาเหมือนกันนะครับจำเป็นต้องเขียนคำสั่งเดิม หลายหลายครั้งหรือไม่นะครับผลลัพธ์เหมือนกันไหมครับ เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูการแสดงผลนะครับ ข้อความเนี่ยมีตัวแปรร่วมด้วยนะครับ สมมุติข้อนี้นะครับ ตัวแปร x นะครับ มีค่าเท่ากับ 10 นะครับx เท่ากับ 10 ครูต้องการให้แสดง ค่าของ x ออกมาทางหน้าจอนะครับ ครูก็ คำสั่งแสดงผลข้อความนะครับ ต้องบอกชนิดข้อมูล แล้วก็บอกชื่อตัวแปร เห็นไหมครับ ก็จะปริ้นค่าของ x ออกมาทางหน้าจอนะครับ ก็ข้อนี้ก็จะตอบว่า x เท่ากับทีนี้ถ้าครูต้องการใส่นะครับ ใส่ข้อความไปด้วยนะครับ ข้อความ x เท่ากับ 10 นะครับ เห็นไหมครับ %d ตัวนี้คือ format code นะครับ ให้ปริ้นจำนวนเต็มนะครับ ทีนี้ต้องการให้แสดงผล x กำลังสองล่ะ เราจะทำยังไงนะครับ เราก็ใส่ x คูณ x เข้าไปนะครับ ทีนี้เรามาดูคำตอบ นักเรียนเห็นไหมครับ x คูณ x ผลลัพธ์ก็คือ x เท่ากับ 100 นะครับ ก็จบคำสั่งนะครับคำสั่งแสดงผลข้อความหรือว่าคำสั่ง printf นะครับ